ท่านผู้ชมครับเข้าป่า วันนี้มาเจอ ต้น สมุนไพรสำคัญอันหนึ่งนะครับ ที่โด่งดังมากในช่วงจริงๆโด่งดังมาถึงวันนี้แหละครับ นี่ก็คือ ที่เราเรียกว่ากวางตูดแฉะนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรบำรุงกำลังนะครับ อย่างดี ที่เขาทำ เพาะขายในท้องตลาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงมากนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยมาเจอแล้วก็จะเอาต้นไปปลูกทำพันธุ์ครับปกติเขาขยายพันธุ์ด้วยดอกแล้วก็เมล็ดนะฮะเพราะว่าเมล็ดเขาจะออกเป็นพวงนะครับ นี่ครับ เจอหลายต้นอยู่ครับเพราะฉะนั้นดูต้นนี้จะเอาไปเพาะทำพันธุ์นะฮะ ต้นนี้เขาใช้ นะครับบาง หมอชาวบ้านบางรายก็บอกว่ากิน เป็นใบนะฮะ บางรายก็บอกว่ากินเป็นรากนะครับบางรายก็บอกทั้งต้นนะเอาไปต้มแล้วก็กินน้ำเหมือนต้มกินยาเนี่ย จะทำให้ มีสุขภาพดีครับกำลังปึงปังเลยครับเตะปิ๊บดังก็เพราะต้นนี้แหละครับนี่คือกวางตูดแฉะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นก็ วันนี้ครับนี่เราจะเอาไปนะฮะตอนนี้ดอกยังไม่ออกแต่ว่าเตรียมแล้วครับนี่เห็นนะดอกเขาจะเป็นพวงเป็นช่อแล้วก็มีดอกโผล่ขึ้นมาครับ สีออกบานเย็นบานเย็นนะครับ นี่คือสิ่งที่ จะ นี่เราจะเอาไปเพาะทำพันธุ์นะครับ จะเอาไปเพาะทำพันธุ์นะฮะ
ต้นนู้นเหรอ
แต่ต้นหนึ่ง นั้นอีกต้นหนึ่งครับเพื่อป้องกันอย่างน้อยก็ต้องเอาไปสัก2ต้นครับนะเผื่อต้นหนึ่งไม่ทน อีกต้นหนึ่งพอได้นะครับ <coughs> นี่ครับฝนไม่ตกก็เลยยังไม่ค่อยงามนะฮะนี่ต้นหนึ่งครับนี่ เขาขุดไปหน่อยนะครับ เอาไปปลูกเลี้ยงดูให้ดีแล้วก็ใช้เป็นสมุนไพรคาต้นได้เลยครับนี่คือต้นกวางตูดแฉะนะครับ สมุนไพรบำรุงกำลังครับกำลังทั้งชายทั้งหญิงเลยครับ กินได้ทั้งใบแล้วก็ทั้งต้นนะ นี่นะมีต้นอ่อนก็ด้วยครับมีต้นอ่อนก็ด้วย นี่ครับ นี่ขุดอย่างทนุถนอมมากนี่ น่าจะไปปลูกติดครับ เข้าป่าวันนี้ก็มาเจอต้นสังกรณีครับ สังกรณีนี่เขามีชื่อเสียงนะ ชื่อเสียงของเขาเนี่ยไปดังในชื่อพื้นบ้านที่เรียกกันนะครับ โดยเฉพาะทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ เรียกว่ากวางตูดแฉะนะครับ ซึ่งรู้จักกันดี แล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมาพักหนึ่ง วันนี้เข้าป่ามาเจอของจริงครับ เจอต้นในป่าเลยนะครับ ก็เลยจะต้องเอาไปทำพันธุ์นะครับ เรามาดูสรรพคุณของสังกรณีหรือว่ากวางตูดแฉะนะครับ นั่นก็คือทั้งต้นเขาเลยนะครับ ใช้ต้มกับน้ำเป็นยาบำรุงกำลังนะครับนะคนทางภาคเหนือเนี่ยจะนำมาต้มกับน้ำร่วมกับสมุนไพรห่อสะพายควายดูเครือหรือดูทุ่งนะครับ ใช้ดื่มเป็นยาบำรุงกำลังได้ ต้มเดียวก็ได้ ต้มกับชนิดอื่นก็ได้นะครับ ใช้ รากนะฮะเป็นยาถอนพิษไข้กาฬได้ อันนี้แก้ไข้ได้นะครับ รากของสังกรณีเนี่ยมีรสขมนะครับนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ร้อนในแก้กระหายน้ำดับพิษร้อนได้ ลดความร้อนในร่างกายก็คือลดไข้ได้นะครับ ใบใช้เป็นยาแก้ไข้หวัดใหญ่ ช่วยแก้ไข้จับสันได้ด้วยนะครับ ใช้ทั้งต้นเลยนะครับ ที่อินเดียเขาใช้สังกรณีเป็นยาแก้ไอนะครับตำรายาพื้นบ้านภาคอีสานเนี่ยจะใช้ทั้งต้นนำมาต้มกับน้ำเป็นยาแก้อาการไอหรือว่าอาเจียนไอเป็นเลือดนะฮะไอที่มีเสลดออกมาแล้วมันปนเลือดออกมาด้วยนะครับรากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้โรคกำเดาหรือเลือดกำเดาออกนะครับ นอกจากนั้นนะครับใบยังใช้เป็นยาแก้คออักเสบได้ด้วยนะครับแก้ต่อมทอนซิลได้ด้วยช่วยขับปัสสาวะและแก้ปัสสาวะพิการทั้งต้นใช้ดองกับเหล้าเป็นยาบำรุงกำหนัดนะครับจำไว้นะครับสองกรณีเนี่ยเอาไปต้มกินทั้งต้นเนี่ยก็ถือว่าบำรุงกำลังแต่ถ้าต้องการให้บำรุงกำหนัดเนี่ยก็ใช้ทั้งต้นเหมือนกันแต่เอาไปดองเหล้าครับนะทั้งต้นก็คือทั้ง5ก็ได้ยิ่งดีนะครับก็ถอนต้นรากล้างให้สะอาดแล้วก็ดองเหล้านะครับตำรับยาขับน้ำคาวปลาหลังการคลอดบุตรเนี่ยจะระบุให้ใช้รากของสังกรณีบวกกับรากชุมเห็ดไทย นะครับ แล้วก็รากหรือต้นของก้างปลาแดงนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาร้อนจะช่วยขับน้ำคาวปลาหลังคลอดได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือสรรพคุณโดยรวมของต้นสังกรณีนะครับต้นสังกรณีเนี่ยก็ถือว่าเป็นยาบำรุงกำลังนะครับและก็บำรุงกำหนัดได้ นะโดยเฉพาะใช้รากของเขานะครับวันนี้ก็จะขุดเอาไปปลูกนะครับแล้วก็จริงๆแล้วเขาขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดนะ เขาจะมีทั้งพวกประเภทที่ดอกสีออกขาวมากๆแล้วก็ดอกออกสี ขาวอมน้ำเงินนะครับ แล้วก็ดอกเขาเนี่ย ฐานโคนก็จะเป็นกลวยสวยงามสวยงามแล้วก็แห้งพอแห้งปั๊บเป็นเม็ดก็จะเอาไปขยายพันธุ์ได้นะครับ นี่คือสังกรณีนะครับ ผมเข้าใจว่านี่น่าจะเป็นภาคที่2ที่ทางอาจารย์เช้าชาแนลนำเสนอนะครับ อันนั้นมันเก่าไปแล้วท่านที่เข้ามากดติดตามใหม่ๆก็อาจจะไม่ได้ทราบ วันนี้รับทราบแล้วก็ได้เห็นต้นสังกรณีในป่าเลยนะครับ ก็ดูกันให้ชัดๆก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปนะครับ เพื่อให้ มีความรู้เรื่องสมุนไพรกันเยอะๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้ว ขอให้สุขภาพดีมีเงินใช้ไร้โลคาครับ อาจารย์เช้าชาแนลสวัสดีครับ